อ่ะพักนะคะ
กระเซิงว่าสุดเจ้าสิพาเอาขึ้น
อ่างานนี้นะมีการนวดหลังนวดเอวละคืนนี้
ขึ้นฝันมาจากไหนครับ
<laughs> เมื่อคืน เมื่อคืนฝันว่าได้แบกของหนักแม่นบ่
โอ้
หรือว่าได้กินของหวาน
พี่แอนแบบแขนนี่ตอนนี้ไม่มีแรง
<laughs>
วันว่ามดแดงหามขี้กระเดือน
อืม
เที่ยงแล้ว เจ้าบอกขี้กระเดือน
เขาก็ไปน้ำลุงเลยเลย ไปหาหมู่แล้วบ้านนี่นะหมู่เขาคนไปเฮ็ดงานทั้งอื่นหมดแหละ กันน้ำพ่วงกันนะครับ
อ่าเป็นการพักนะคะ จุดที่สอง โอ้ มันโมเมนต์เล่นเล่นเล่นเด้อพี่หนุ่ม
เสาเสาว่าหนักแล้วหนักไม้อีกนะ
หนักไม้อีก ดูไม้แต่ละท่อนนะ
มาจากไก่นี่ยังน้อยเดียวนะ
น้อยเดียว
อ้าว อีกอึดใจเดียว มาจัดมานะคะ เอฟ ซี เอา
ไป
เออ เออ อ่านะคะ อันนี้สอนนำหน้านะ ตามมาโดยทีมช่างนะคะ สู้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 
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วความเป็นฝันฝันเป็นจริงใกล้แล้ว
เราต้อง
รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งอยู่ข้างหน้า
เออเราต้องเลื่อยไปให้พอดีหลุม ดึงสายไฟออกเนี่ยครับ
อ้าวถึงแล้วนะ ถึงแล้วนะ
หมุนเลยครับข้างหน้าน่ะ
ดึง
หมุนหมุนให้ตัวเงาเข้าไป
เออ
อ้าวนะคะ
เออเอาสายไฟออก มันสิบขวางทางบ่ครับช่าง เอาบ่ขวางเนาะ
โอ้ย ขอบคุณเด้อทุกท่าน
โอ้ยขอบคุณพี่แอนครับสมัยก่อน ขอบคุณครับ
ขึ้นขึ้นเป็นคลิปสองแล้วเด้อ
โอ้ขอบคุณครับ ป๊าดพี่โท ครั้งแรกในการแบกเสาไฟใหญ่ป่านนี้ ตอนที่ทำสวนนี่คือไม่ได้แบกเองนะครับ มีรถรถมี มีรถยกให้นะครับ ตอนที่ทำสวน
ไงสอน
โอ้ปวดแขนเลยครับป้า
แขนเลย
ไม่มีแรงเลย
ไปกลับไปให้เมียนวดนะเย็นนี้
โอ้จะได้นวดจริงๆแล้วครับนะ จะได้ขี่รถกลับเลยแล้วครับ ช่วงบ่ายนะฮะ
ยอดเลย
นะ
เอาวันนี้กลับแล้วเหรอ
กลับแล้วครับ เพราะว่าเตรียมรับปริญญาครับป้าเขาต้องไปซ้อม น้องนุกจะไปรับปริญญาต้องไปตรวจผล เอ ที เค โรงพยาบาล
รับที่ไหนอ่ะ
อยู่ราชภัฏสกลครับ รับจริงวันที่สิบเจ็ดป้า
เจ็ดพรุ่งนี้ซ้อมเหรอ
อ่าจะเริ่มเอาเอกสารไปส่งมหาลัย ก็จะหายไปสองอาทิตย์นะครับ
อ๋อ
อ่ารับจริงสิบเจ็ด
รับจริงสิบเจ็ดกันยาใช่ไหม
สิบเจ็ดเดือนนี้
อยู่ราชภัฏสกลนคร
ใช่ครับป้าช่วงบ่าย
ดีใจด้วยดีใจด้วย
ครับผมอ่ะ
โอเคจ้า
ตอนนี้เราก็ต้องมาช่วยกันขุดหลุมกันต่อนะ เอฟ ซี ครับผมอ่ะก็ทีมช่างตอนนี้ก็พักไปหากินข้าวกินน้ำกันก่อนเนาะอ่ะก็อ่ากินข้าวกินน้ำก่อนครับ
อยู่อยู่
เอาเสาขึ้นซะก่อน
ข้าวให้ข้าวจ้าไม่แล้วข้าวนี้อยู่เจ้า
ต้องประมาณเมตรเมตรครึ่งเนาะ
แปดสิบเซน
แปดสิบเซนบ่ครับอืม
เสาใหม่ยุค่าจะหลงตัวแรกเจ้าเสร็จตัวข้าวก่อน
ได้ได้เห็นแล้วครับป้าเห็นแล้ว
เห็นไหมเห็นดอกตะกี้เขาบอกเห็น
เพิ่งเดินไปเห็นแล้ว
อยู่ว่าจะผ่านสองสามเดือนแล้วเห็นเสาไฟ
ก็เห็นเลย
กี่ต้นอ่ะบ้านยูทูบเบอร์ใช้กี่ต้น
เสาแรกที่เราตัดมาง่ายๆมาใช้เลยที่เราตัดมาช่วงแรกตอนเสาปูยังไม่มาน่ะ
เอาเฮานี่
เออเอามาใส่เลย
มีมีแต่ต้นใหญ่ๆเฮ้ยเสาสามารถเอามาสั่งบ้านยูทูบเบอร์ได้เลยยูคาน่ะนะได้
ลองไปก่อน เอามาเลย
แข็งแรงใช้ไปก่อน
ตอนแรกเราจะมาทำสายเสาอยู่แล้วตอนแรกอะ
ครับ ใช้ไปก่อนได้ ขนาดชาวบ้านเขายังใช้เสาไม้ชั่วคราวแม่นครับเนาะภาษาเนาะสุดยอด
ว่าไงลุงกิมใส่สองต้นเนาะ
ไม่ทำไม่เหมือนกันเหรอ
ต้นหนึ่งก็ต่อจากจากหลังบ้านเอ่อบ้านน้องดาว
ทำไมเขาไม่ใส่แล้วใส่แค่สองต้นนะบอก
และอีกต้นหนึ่งก็
ใส่ด้วย
ตั้งไว้เลยนะ
ดึงดึงให้ถึงบ้านพี่ชัยเลย
ใส่เลย
แล้วแล้วแล้วซุมเจ้าค่อยจำเอา
สองคนเท่ากับเธอ
เออ
เสาอยู่ไหนอีกก่อน
ก็เอาสุดขี้ดินเนาะ
เอาไปยุค่าขึ้นหลายต้นคนเหรอ
ไม่ไม่ไม่พี่ชัยพี่ชัยมาบ่ายนี้จะทำเอง
เชือกไว้เลยมีรถลากแล้ว
ก็นี่ครับบรรยากาศช่วยกันขุดเสาแล้วก็ไปย้ายเสามานะ เอฟ ซี มันน่าจะใช่แล้วป้าครึ้มมาแบบนี้นะโอ้เดี๋ยวช่วยพ่อฟื้นขุดนะฮะ เอฟ ซี เนาะสลับกันไปสลับกันมานะครับไปหาน้ำกินก่อนนะ เอฟ ซี นะคอแห้งนะฮะกล้องหล่นซะละอ่ะกินน้ำก่อนกินน้ำพี่นะ
เอาเกลือแร่มาก็ได้อดิศรเกลือแร่อยู่
พ่อครับ
โอ้สามสิบนาที
โอ้ยได้อยู่ได้อยู่สลับกันขุดเอา
ฟื้นน้องโจ้อดิศรก็ช่วยกันขุดหลุมเสาไฟนะ
ดินมันดีแต่ว่ามันขุดง่ายอยู่นะครับ แต่เปลี่ยนสลับกัน
จะให้เดินสายไปทาง
เนี่ยนั่นเฮ็ดนะเฮ็ดแล้ว
ครัวกลาง
ได้
ป้าก็จะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้พ่อฟื้นนะคะพ่อฟื้นกับน้องโจ้นะคะอดิศรก็ช่วยกันขุดหลุม เพื่อจะได้เอาเสาไฟนี่ลงไปในหลุมเวลานั้นก็จะได้เดินไม่ต้องผ่านทางครัวกลางนะคะเพราะว่า ถ้าผ่านครัวกลางแล้วช่างบอกว่า
ครับผม
ถ้าเกิดสายไฟรั่ว
ประมาณ
เพราะว่า
เมตรนึงหมด
จักหน่อยนี่บ่ฮอดเมตรเลย
เลยต้องเอาเสามา
เอาอันนี้ตั้ง
โอ้ตัวนั้นขุดเป็นเม็ด
หนึ่งเม็ด
กูขึ้นประมาณหลุมหนึ่งเขาทายได้สามสิบคลิปอ่ะ
โอ้ยมีหลุมสองหลุมเท่านั้นแหละฮอดเม็ดน่ะนอกนั้นแปดสิบเซนเบิด
ยิ่งหลังไหนเป็นเป็นโตไป
อันต้องถาม
ใส่
ต้องถามลุงจิมครับ
อะไรครับ
ใส่ตั้งคนที่ถามมาติดต่อไปว่าขาย
ตอนบ้านหลัง
ใส่ปลั๊กแตกตัวกันครับปลั๊กเสียบนะครับ
หลังขาวครับ
ปลั๊กขาวครับครับต้องถามภายนอกเนาะ
เฮ้ยสายไฟเจ้ามันสุดกัน
ใส่
ตัดแต่อดิศรบอกดิ
ถาม
ลุงจิม
ใส่ปลั๊กเสียบ
ช่างก็ถาม
อ่าลุงลุงจิมเมื่อกี้ที่
ตัว
ตอนลุงจิมจดจะใช้ปลั๊กกี่ตัวครับ
ปลั๊กได้บ่
ครับ
มันมีแค่เบเกอร์แล้วก็มีปลั๊กอยู่ในแผงของมันบ่
เพราะว่าอัน
บ่บ่ที่ใช้แค่ตัวนะครับมันจะเสียบพัดลมแบบเสียบหม้อหุงข้าวนี่จะเสียบมันเสียบ
เสียบตู้เย็น
มันมีจะโก้เลย
อันนี้มันมีแค่สวิตช์ไฟครับ
อันนั้น
ผมมีอยู่เลย
อันนั้นมันเป็นเบเกอร์เฉยๆครับ
อันนี้เบเกอร์ต่างหาก
โบแมนที่สวน
บาดแมนที่เสียไฟ
เสียบพัดลมจะเสียบหม้อหุงข้าวนี่จะเสียบ โทรศัพท์นะครับ
ผมเอาเฮ็ดไว้เลยชุดละสามปลั๊ก
เออ
ชุดละสามเลย
ได้มองละห้อง
ครับชุดหนึ่งให้มีสามรู
ต่อจากเบเกอร์แล้วลงมา
ผมเข้าใจว่าเบเกอร์เนี่ยมันมาเป็นทั้งแผงกับไอ้
ไม่เลยดอก
ละอันเลยล่ะ
เบรกเบเกอร์นะผมสั่งเบเกอร์ตัวด
ไม่ผมสั่งน่ะคือเบเกอร์กับคัทเอาท์กับหยังร่วมกันเบิดเลยอยู่ในหันเพิ่นเอาไปชุดเบเกอร์ตัดไฟมาตัวเดียว
อ๋อลุงจิมเปิดแต่ข้างหลังไงผมว่าเบเกอร์ไปเอามา เขาบอกกับแก
ำปลั๊กไฟนะครับสักสามชุดสามหัวครับ มันน่าสนใจจะเสียบตู้เย็นพร้อมเสียบ
ในรถเจ้ามีบ่ตอนนี้ เอามาเลยบ่พ่อ
คอยถามว่าเอาบ่
มาต่ออีกต่างหาก
คอยถามว่าเอาบ่ปลั๊กไฟบ่เอาเพิ่นว่า
พ่อ สร้างไฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อบอกไปใช่ถึงเลยว่าท่านบอก
โอ้ยท่าน
บ่บ่ท่านเอาตัวเดียวก่อนเฮาได้ใส่
เพิ่นฮอดพุทธคำบ่ครับ
ใส่แล้วถึงมาเดินเอง
ถ้าเพิ่นฮอดพุทธคำท่านเป็นน้ำฮอดพุทธคำซื้อพุทธคำอะไรครับ
ท่านเอาไปซื้ออีกลุง
ขอนแก่นคุณเดียวนี่เนี่ยเรา
แม่อื่นบ่ได้ครับ
บ่อีพ่อเจ้าคือเดินมานี่ตัวนี้แล้วมีปลั๊กหนึงมีไฟหลอดหนึงแล้วเรียบร้อยก็ถึงบ้านผมแค่นั้นพ่อตอนนั้นใส่เราดำเนินการเองเบิดเราเตรียมอุปกรณ์แหละครับ ครับ เพราะว่าเสาห้องเสากับเสาประมาณฐานเราเอาแบบมาตรฐาน บ่เร็ว โอ้คนมาตรฐานนี่
โอ้สายไฟต้นเยอะ
อะไร
เสาเสาไม้ยูคา
เออว่า
ของเราตรงนี้ตัวดึงตัวหยังอีกแล้วเว้า
โอ้ยมาอยู่กับต้นบักไงเด้อ สามเสาห้า
ก็วันที่เก้า
นี่บอกอาจารย์มาเนี่ย
ไว้แล้วนะคะเดี๋ยว ถ้ามาก็วันที่เก้าจะโทรหาเนาะแล้วก็ค่อยคุยกันเนาะ
เรียน
จ้า
ดึงพ่วงไปนี่ครับ พ่วงจากตู้
เดินไปกินแล้วเหรอ
ครับ
เราก็ยังบอกไว้ทางรถเสาปูน
ใต้ตรงนี้ไม่ได้เพราะว่าบ้านเดียว
ลุงจี้
ทางรถเสาปูนนะห้าต้นนะ
ไปเพื่อหนาใส่หมอ
ใส่หมอ
นี่
ใส่หมอกับสายของสุดท้ายเลยแต่ว่าพูดถึงน่ะมันมันต้องได้ดึงชุดเราต้องได้ฝังเสาไฟฟ้าไปทุกหมอดหลัง
อันนี้คือใส่
ได้อยู่ขายอยู่
ลุงจิมรอก่อนก่อน
เอาเสาไม้นะครับตอนนี้
ทีนี้ก็เสาไม้เสาไม้ยูคา เจ้าเฮ็ดจังไดก็ได้เจ้าสิได้ขึ้นมา
โอ้ยเนาะ
ขุดได้ลึกพอประมาณหนึ่งนะครับ แต่ยังไม่พอนะต้องขุดลงไปอีก ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ